เมื่อวานมี Opportunity Day นะคะของที่ตลาดหลักทรัพย์ อันนี้นี่เรามองบวกมากขึ้นในโทนบวกมากขึ้น เพราะว่า progress หรือว่าความคืบหน้าของโครงการที่เขามีอยู่ อย่างโครงการที่ กำลังพัฒนาอยู่อะค่ะ เช่นมอนสูนหรือมอนซูนเนี่ยนะคะที่ที่เป็น
ครับ
wind รูปซ้ายมือที่ลาวนะคะ แล้วก็ ทางขวาเนี่ยจะเป็นนาบาสสองอันนี้จะเป็น wind turbine ที่ฟิลิปปินส์นะคะ แล้วก็ รูปร่างขวาเนี่ยจะเป็นโซลาร์ฟาร์มที่ไต้หวัน อันนี้คือเป็น progress หรือเป็นความคืบหน้าเฉยๆคือเราฟังจากเมื่อวานเนี่ยจะเห็นว่าอย่างเฉพาะโครงการมอนสูนหรือมอนสูนเนี่ย มีความคืบหน้ามากขึ้นค่อนข้างดี
ครับ
คือเทียบจาก meeting รอบก่อนเมื่อเดือนที่แล้วเองอะค่ะ จากเดิมเนี่ยมีอยู่ แปดสิบเก้า ต้น total หนึ่งร้อยสามสิบ เนาะ ในเมื่อวานเนี้ย as of เมื่อวานก็คือ เก้าสิบสี่ ต้นแล้ว ก็คือประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของ progress ซึ่งอันเนี้ยก็จะซี
อืม ครับ
โอ ดี ประมาณครึ่งปีครึ่งปีหลังปีหน้านะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ก็มีความชัดเจนมากขึ้นไม่ได้delay อะไรนะคะ
ครับ
ส่วนขณะเดียวกันเนี่ยทางขวาเนี่ยนาบาสสองเนี่ยตัว wind turbine สามตัวเนี่ยก็ commission ไปแล้วก็คือ generate ไฟฟ้าแล้วนะคะ แล้วก็อีก สาม ตัวเนี่ยอาจจะเป็น ซี โอ ดี ปี สองหก ก็คือแบบเป็น delay นิดหน่อยก็จริง แต่ว่าตัว สาม ตัวเนี้ยก็ก็ perform ที่ค่อนข้างดี เพราะว่านาบาสสองเนี่ย location เขาจะสูงกว่านาบาสหนึ่งประมาณ สองร้อย เมตร ซึ่งตัวนี้มันก็เลยทำให้
อืม
ลมมันดีด้วย มันก็ช่วยในแง่ของตัว capacity factor ซึ่งทำให้
ครับ
generate ไฟได้ค่อนข้างดี ก็เป็นเป็นจุดที่ดีสำหรับบริษัทที่จะ contribute เข้ามา แต่ว่าตัวนี้ก็ ซี โอ ดี ครึ่งปีหลังสามตัวตัว สาม ตัวแรกเนี่ยค่ะ ก็ ซี โอ ดี ครึ่งปีหลังปีหน้าเหมือนกัน ส่วนล่างขวาเนี่ยโซล่าที่ไต้หวันเนี่ยเราคาดว่าภายในสิ้นปีก็จะมี progress มีความคืบหน้าประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะคาดว่าจะ
ครับ
ซี โอ ดี ครึ่งปีหลังเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพก็จะดูชัดเจนมาก ขึ้น ก็เลยเป็นที่มาที่เราเอาสามโปรเจกต์นี้เข้ามารวมอยู่ใน target price ในราคาเป้าหมาย BCPG ราคาเป้าหมายก็จะมีการปรับขึ้นจาก
ครับ
ห้าบาทเก้าสิบ สตางค์เป็น เจ็ดบาทสามสิบ สตางค์ค่ะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของข่าวดีอันแรกเนาะที่เรามองว่าเป็นปัจจัยบวกที่ว่าดูดีขึ้น
ครับ
สไลด์ถัดไปได้ค่ะ อันนี้ก็คือประเด็นที่สองเนี่ยทีนี้พอมีโครงการพวกนี้ก็เริ่มจะมองว่าเอ๊ะแล้วเงินเขาจะพอไหม
ครับ
ซึ่งเราก็มองว่าพอแล้วก็ไม่ได้น่าห่วงอะไร เพราะว่า Net ดี อี ratio นะสิ้นไตรมาสสองเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เท่า ก็ก็ดีกว่าเดิมด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของตัว capacity ที่จะ มีแบบหา source of fund เพิ่มขึ้นหรือว่ากู้เพิ่มเนี่ยก็ยังขยายได้เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ เพราะปกติโรงไฟฟ้าก็จะประมาณ สาม เท่า อันนี้ในส่วนของตัวเงินที่ไตรมาสสองเนี่ยเขามีการ divest ไอตัวโรงไฟฟ้าโซล่าที่ญี่ปุ่นไปหมดเลย ได้ net gain net tax มาเนี่ย
ครับ
สองพัน ล้านนะคะ แล้วยังได้เงินปันผลจากตัวตรงที่อเมริกาที่เป็น combined cycle เนี่ยมีเงินปันผลเข้ามาประมาณ เจ็ดสิบ ล้านและครบทั้ง สี่ โรงแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นส่วนเป็นเป็นตัวหนึ่งที่เข้ามาช่วยในแง่ของตัวแหล่งเงินทุนนะคะสำหรับบริษัท แล้วก็เขาจะขยายอะไรคือจริงๆแล้วเนี่ย นอกจาก support project ที่ พูดไปในสไลด์แผ่นแรกไปแล้วเนี่ยยังมีโครงการที่เขาจะไปในที่เขาคุ้นเคย
ครับ
ก็จะมีไทยแลนด์จริงๆก็คุ้นในประเทศไทยเนาะแล้วก็จะมีอเมริกา มีลาว มี ฟิลิปปินส์มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ยังมีมอง opportunity ที่ออสเตรเลีย เพราะว่ามองว่ามีความคล้ายกับตลาดที่อเมริกาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็เป็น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  renewable ที่เขาจะเกียร์ต่อไป แล้วก็เป็นเข้าอยู่ใน อี เอส จี ด้วย ก็จะเป็นหุ้นที่น่าสนใจตัวหนึ่งสำหรับวันนี้ค่ะ ก็จริงๆ target price เจ็ดบาทสามสิบเราเป็น trading buy เนาะเพราะว่าอย่างที่บอกคือเราติดนิดนึงตรงที่ว่าโครงการ renew พวกนี้คือพวก ไอ อาร์ อาร์ อะไรพวกนี้อาจจะสู้โครงการพวกแบบ conventional อะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานานเลยแหละในการ ramp up อาร์ โอ อี ในขณะที่ cost of equity ตอนนี้ยังสูงกว่า เพราะว่า อาร์ โอ อี เนี่ยจะอยู่ประมาณแค่ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์แค่นั้น การจะกลับไปในช่วงที่แบบ adder ยังไม่หมดมันคงต้องใช้เวลานานเลยล่ะค่ะกว่าจะ ramp up ตรงนี้ก็เลยเป็น trading buy สำหรับ BCPG ค่ะ แต่ว่าดูดีขึ้น
ครับผม
ค่ะ
ครับ ก็เป็นภาพหนึ่งนะครับในขาของโรงไฟฟ้าหลายๆแห่งนะที่เราอาจจะเคยเห็นราคาหุ้นเนี่ยลงมาลึกๆนะครับ adder ที่หายไปเนี่ยเป็นประเด็นหนึ่งนะครับแต่ BCPG อย่างที่พี่หนูไล่เรียงนะหลายท่านจะเห็นภาพว่าโครงการใหม่ๆจะทยอยเข้ามาต่อยอดนะครับคิดว่าภาพที่พี่หนูให้เนี่ยก็ดูชัดมากนะครับแล้วธุรกิจเหมือนจะ bottom out ไปแล้วนะดังนั้นเนี่ยคำแนะนำ trading เป็น trading buy นะครับดูราคาเป้าหมาย เจ็ดบาทสามสิบ นะครับวันนี้อาจจะไม่ได้มีเวลาสอบถามพี่หนูเยอะนะครับกระชั้นนิดนึงนะครับก็ขอบคุณไอเดียดีๆจากพี่หนูเช่นเคยนะครับมีคุณมันธนีนะครับเข้ามา
ค่ะ
Happy Birthday ย้อนหลังพี่หนูด้วยนะครับผมก็ผมเพิ่งทราบเหมือนกันนะครับ Happy Birthday พี่หนูด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณพี่หนูมากครับขอบคุณครับ